สมมติคนกุมหัวไมค์มา คนตะโกน เราไม่ต้องการให้มันดังกว่านี้ เราก็เซตค่าครับ สมมติผมต้องการบอกว่า เอาแค่นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดตะโกนขึ้นมาล่ะ สังเกตนะครับ พอตะโกนปุ๊บไฟแดงมันจะขึ้นเลยทันทีนะครับ one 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 เห็นไหมครับ เสียงที่ออกมาจากลำโพงเนี่ยก็จะค่อยตามที่เรากำหนดต่อให้ลูกค้าเราจะกุมหัวไมค์หรือเราจะตะโกนให้มันดังกว่านี้นะครับ ให้มันดังกว่านี้ มันออกได้แค่นี้แหละครับ นี่คือการกดนะครับ เราเลือกตามความเหมาะสมของเรานะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยนะครับ คืนนี้เราจะมาพูดถึงคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีคอมเพรสเซอร์เข้ามาใหม่นะครับถึง สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็น ดี บี เอ็กซ์ นะครับของอเมริกานะครับ รุ่น สอง เป็น Classic Pro ของญี่ปุ่นนะครับสองตัวนี้คือการทำงานเหมือนกันนะครับ หน้าที่ของคอมเพรสเซอร์คืออะไรนะครับจำเป็นมากเลยสำหรับวงดนตรีหรือตามบ้านนะครับที่ต้องการให้ไมค์เนี่ยเราเสถียรไมค์เสถียรหมายความว่าไง ไม่มีการวูบวาบนะครับระหว่างการตะโกน หลายๆคนประสบปัญหาต้องยืนเฝ้าหน้า mix นะครับ เพราะว่าอะไรแขกลูกค้านะครับชอบกุมหัวไมค์ชอบตะโกนดังๆ บางทีเมาแล้วก็ตะโกนสไลด์ไม่ทันนะครับ เกิดอะไรลำโพงขาดลำโพงเสียงแตกต่างๆนะครับคอมเพรสเซอร์เนี่ยนะครับจะมาจัดการให้ไมค์นะครับเราเซตไว้แล้วมันนิ่งนะครับ นิ่งไม่เกินค่าอัตราที่เรากำหนดเอาไว้ นั่นคือข้อดีและข้อที่ควรจะมีใช้เลยดีกว่า สังเกตไหมครับเนี่ยเวลาผมพูดเนี่ยไฟมันจะกระพริบระหว่างแดงเขียวแดงเขียวแดงเขียวเนี่ยหมายความว่าพอเขียวปั๊บไมค์จะเปิดการทำงาน ตรงเนี้ยเราต้องการให้เสียงไมค์เนี่ยเราเปิดที่ระดับความดังเท่าไหร่ เราปรับที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นความไวระหว่างในการระหว่างการที่มันเปิด เราจะต้องการให้ระหว่างเสียงหยุดพูดนั้นปิดไมค์เร็วแค่ไหนคือตัวนี้ดูนะครับ อันนี้ช้านะครับ อันนี้จะเร็วปุ๊บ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 ปิดไมค์เร็วมากเลยเห็นไหมครับพอเราหยุดพูดปุ๊บปิด แต่ถ้าตัวเนี้ยเราหยุดพูดมันจะค่อยๆปิด